โรงเรียนบ้านเขาดินวังตาสี แหล่งการศึกษาศูนย์พัฒนาเยาวชน มีความรู้คู่คุณธรรมนำชีวิตตน ก้าวไกลในสังคมด้วยการศึกษา
โรงเรียนบ้านเขาดินวังตาสี ตั้งอยู่หมู่ที่ สิบเอ็ด บ้านเขาดินวังตาสี ตำบลสระสี่เหลี่ยม อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต สอง เปิดสอนตั้งแต่ระดับประถมวัย ถึงระดับประถมศึกษาปีที่ หก จำนวน แปด ห้องเรียน จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบสี่ คน ครูประจำการ แปด คน ครูอัตราจ้าง สี่ คน ครูธุรการ หนึ่ง คน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเขาดินวังตาสี นางสาวกฤษลดากฤษสุวรรณวุฒิ จากสถานการณ์เสี่ยงของโรงเรียน อาจเป็นเพราะพื้นฐานของครอบครัวนักเรียน ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม และรับจ้าง ต้องทำงานหาเลี้ยงจุนเจือครอบครัว ไม่มีเวลาในการดูแลลูกอย่างใกล้ชิด ทำให้นักเรียนบางส่วนมีปัญหาด้านพฤติกรรม เรื่องความรับผิดชอบ ขาดระเบียบวินัย ไม่สนใจการเรียน และด้วยกระแสการเปลี่ยนแปลงในยุคโลกาภิวัตน์ที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ทันสมัยขึ้น ทำให้นักเรียนขาดกระบวนการคิด ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริต ขาดระเบียบวินัย และใช้จ่ายฟุ่มเฟือย
โรงเรียนบ้านเขาดินวังตาสี ดำเนินการโรงเรียนคุณธรรมของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามเกณฑ์ระดับ สาม ดาว มีผลการดำเนินงาน ดังนี้
ด้านที่หนึ่ง ด้านโรงเรียน โรงเรียนบ้านเขาดินวังตาสี มีการจัดสภาพแวดล้อม ให้มีความร่มรื่น น่าอยู่ น่าเรียน จัดแยกห้องเรียนและอาคารต่างๆ อย่างเป็นระบบ เน้นความสะอาดปลอดภัย สภาพแวดล้อมร่มรื่น มีแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการปลูกฝังคุณธรรมให้กับนักเรียน ในแต่ละปีการศึกษา โรงเรียนได้มีการจัดทำแผนปฏิบัติการ และกำหนดกิจกรรมที่ส่งเสริมการพัฒนาคุณธรรมให้กับนักเรียน โดยมีการจัดกิจกรรมค่ายคุณธรรมและจริยธรรม สำหรับเด็กและเยาวชน กิจกรรมค่ายคุณธรรมสร้างจิตไวยใส กิจกรรมวันไหว้ครู กิจกรรมวันแม่แห่งชาติ กิจกรรมวันพ่อแห่งชาติ
กิจกรรมโครงงานการคัดแยกขยะเสริมสร้างคุณธรรมสู่ความพอเพียง ตามโครงการโรงเรียนคุณธรรม โรงเรียนบ้านเขาดินวังตาสี ได้นำมาพัฒนาอย่างต่อเนื่อง
และโครงการศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา มีผลการประเมินเพื่อนำมาพัฒนาอย่างต่อเนื่อง มีการมอบหมายหน้าที่ให้ครูประจำชั้นดำเนินการค้นหาปัญหาสาเหตุ พฤติกรรมเชิงบวก และคุณธรรมในการแก้ปัญหา กำหนดกิจกรรมอย่างสร้างสรรค์ ให้ผู้บริหารครูบุคลากร และนักเรียน ปฏิบัติตามอัตลักษณ์ของโรงเรียน ซึ่งคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนคือใฝ่เรียนรู้สู่ความพอเพียง โรงเรียนมีการบูรณาการปลูกฝังคุณธรรมทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ สร้างเครือข่ายภายในโรงเรียน เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ครูมีแผนการจัดการเรียนรู้ บูรณาการคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรม สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อให้นักเรียนได้รู้จักความพอประมาณ มีวินัย ขยัน ประหยัด เก็บออม มีความรับผิดชอบต่อตนเอง ความเสียสละ การแบ่งปัน การช่วยเหลือผู้อื่น และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน มีการประเมินผลเมื่อสิ้นสุดโครงการ โดยการสังเกตนักเรียนมีพฤติกรรมเชิงบวกมากขึ้น ปฏิบัติตามกฎระเบียบ รับผิดชอบดีขึ้น มีการประชาสัมพันธ์ให้แก่ชุมชน โดยนำเสนอหน้าเพจ เฟซบุ๊ก ของโรงเรียน ด้านที่สอง ด้านผู้บริหาร ผู้บริหารโรงเรียนบ้านเขาดินวังตาสี เป็นผู้มีความรู้ความเข้าใจในคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรม ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้ความสำคัญต่อการพัฒนาคุณธรรม มีการบริหารงานที่มุ่งมั่น และการขับเคลื่อนโครงการ โดยกำหนดนโยบายแผนปฏิบัติการ เกี่ยวกับการปลูกฝังคุณธรรมให้กับผู้เรียน มีการนิเทศกำกับติดตามผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งมีการประเมินผลการปฏิบัติงาน และนำไปปรับปรุงพัฒนางานอยู่เสมอ อีกทั้งยังปฏิบัติหน้าที่ตรงต่อเวลาและเป็นเวลา พูดจาสุภาพ อ่อนหวาน ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการครองตน ครองคน ครองงาน เข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมกับชุมชน มีวิถีชีวิตแบบพอเพียง เป็นที่ยอมรับของสังคมและชุมชน ด้านที่สาม ด้านครูครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนบ้านเขาดินวังตาสี มีความรู้ความเข้าใจในคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรม ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการคัดเลือกครูแกนนำ เพื่อเข้ารับการอบรมเชิงปฏิบัติการ และนำมาถ่ายทอดให้กับเพื่อนครู โดยออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ที่มุ่งเน้นปลูกฝังคุณธรรม โดยบูรณาการทุกรายวิชา พร้อมทั้งมีการจัดการเรียนรู้ปลูกฝังคุณธรรม มีการจัดหาสื่อการสอน พร้อมทั้งสร้างบรรยากาศในการเรียนรู้ให้นักเรียนทุกคน เป็นผู้มีความรู้ มีความสามัคคี มีวินัย ใจอาสา มีการส่งเสริมการเรียนรู้โดยผ่านโครงการคุณธรรม มีการวัดและประเมินผลการดำเนินงานเพื่อนำไปพัฒนาการจัดการเรียนรู้ มีการรายงานการจัดกิจกรรมเสนอผู้บริหารเป็นระยะ มีการสร้างเครือข่ายเพื่อขยายผลการจัดการเรียนการสอนในชุมชน โดยประชาสัมพันธ์ในเพจ เฟซบุ๊ก ของโรงเรียน พร้อมทั้งได้รับการยอมรับหรือได้รับรางวัลยกย่องจากองค์กรต่างๆ ด้านที่สี่ ด้านนักเรียน นักเรียนโรงเรียนบ้านเขาดินวังตาสี มีความรู้ความเข้าใจในคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรม ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นำไปปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวัน พัฒนาตนเองและพัฒนาพฤติกรรมไปในทางบวก ให้ความร่วมมือในกิจกรรมต่างๆ และดำรงชีวิตพอเพียงตามพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า โดยทำพอประมาณให้เหมาะสมกับตนเอง ไม่ฟุ้งเฟ้อ และฝึกตนเองให้รู้จักความพอดี พอเหมาะ ส่งผลให้การประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียน อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเยี่ยม เพิ่มขึ้นทุกปี โรงเรียนบ้านเขาดินวังตาสี จังหวัดชลบุรี มีความมุ่งมั่นในการดำเนินกิจกรรมโรงเรียนคุณธรรม เพื่อปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักเรียน ให้เป็นคนดีในสังคม มีความรับผิดชอบ มีระเบียบวินัย รู้จักหน้าที่ของตนเอง มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อผู้อื่น สามารถอยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างมีความสุขและยั่งยืนต่อไป